ไม่ได้ยักแก
โอ้ยทะเลห้าสิบเทียงกับบุญหัวแล้ว
ปาดหาทิพย์เลยป่ะปาด
ยืนตายเอา
สุดยอด
ก็ยังว่าค้างเอา ทวีตพื้นนั่น
หาสิบเป็นสุดยอดละโมมีคนละ
ก็ยังว่าหาเฮ็ดแล้วแล้วนั่นบ่คือ นอนบ่ตื่นแล้ว นี่ดิ
ห้าสิบเทีย
เออ บืนใส่เอา ฮะ
มันดีพอที่มันเป็น มันใจนอนมาซื้อ
เย้
เวียดเพื่อนเนี่ยพ่อแม่เนี่ยจังเอื้อน
วิดพื้น
โอ้ย เวียดเพื่อนซื่อๆนะ
นี่หยังกระไดดิ
บ่แม่นว่าวิด วิดข้างพื้น อุ้ยเจ้าก็ได้
มาถ่ายรูปหน่อยเร็ว สวยๆ
มีแก้วว่าใส่พ่อมีแก้วยาวพุ่น
นั่นดิแก้วตั้งข้างหลังแก้วอะไร
โอ้ยก็เดี๋ยวไม่เป็นนะไอ้แก้ว
นี่เอาฟ้าสาย
ไหนอะ
แก้วร่างสี
ไหนอะ
แก้วครับ
นี่ไงถ่ายอยู่
แก้วครับ โอ้ มีแก้ว มานั่งกินเบียร์กันไม่กินเหล้า เราไปยกมาเลย ได้ก็เสีย
นั่งลงนั่งลงนั่ง
อยู่บ้าน แบบตั้งแต่แล้วบ่ได้ พ่อพี่พ่อ